เขินจริงแหละเนาะ
หล่อมาก
เขินจริงแหละเนาะ ทุกคนทำไมตี 2แล้วยังไม่นอนกันอีกอะงงมากเลยอะ
โอ้ทุกคนคือแบบสู้ชีวิตมาก
2,700 คนเนี่ยมาดูอะไรกัน2,800เนี่ยมาดูอะไรกันเนี่ย ภูมิใจในตัวป่าปีมากวันนี้ <laughs> คนบอกว่าตั้งแต่พี่รักศึกมาก็คือ ไม่เคยหยุดเลยนะคะ
ไม่หยุดไม่หยุด
พี่ไม่ได้ศึกเนาะ โอ้โหตาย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 เต็งจ๋าเลย
โอ้โห เต็งจ๋า
เต็งจ๋าเลยวันเนี้ย
จริงจ๋าโอเค
ฝ้ายนาคนบอกว่าวันเนี้ยฝ้ายนาเต้นอ่อยพี่เหรอ
ใช
ไม่ได้อ่อยเราก็เต้นไปตาม
่
feel ป้าเราก็ไม่ได้อะไรสักหน่อย
ไม่ได้อะไรสักกันหน่อย
ใช่แค่เต้นหน้าพี่รักยั่ว
หรอแล้วใครยั่วใคร
ๆพี่รักยั่วหนูก่อน
เขายั่วจริงนะเขายั่วมาก
เขายั่วมากจริงๆ
จริงเหรอ โอเคอย่าแผ่ว พี่ซาร่าเป็นอะไรไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ รอนอนพร้อมปีไงแผ่ว